หนึ่งในนี้มี secret นะครับเพื่อนๆ ไปเจอน้องคนหนึ่งนะหลังจากที่ผมเอาภาพแท้ของญี่ปุ่นนะครับการ์ตูนเรื่องที่ผมชื่นชอบ ผมก็ไปลื้อลื้อหาดู แล้วระหว่างนั้นนะครับ ก็มีน้องที่ไปอยู่ข้างๆครับเขามาลื้อลื้อลื้อหาเหมือนกันแล้วน้องก็ถามว่า
เฮ้ยพี่ที่พี่หยิบมามันมี secret ด้วย
ผมก็ตกใจอะไรคือ secret เพราะว่าผมมองว่าภาพที่ผมเลือกมาทั้งหมดเนี่ยคือขอให้เป็นของแท้ผมก็พอใจแล้ว น้องเขาก็เลยชี้ให้ดูตำแหน่งนะครับ จะมีแมวแมวดำแมวทอง ตัวที่เป็นแมวทองที่ผมหยิบมาน่ะผมถือว่ามันเป็นที่สุดยอดแล้ว แต่น้องเขาชี้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเป็นด้านในสีดำเป็นรูปสามเหลี่ยมแบ่งครึ่งนะครับ ในสี่เหลี่ยมมันจะแบ่งครึ่งเป็นตรงกลาง เป็นสีดำครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีขาวครึ่งหนึ่งถ้ามีสัญลักษณ์อันนี้อยู่ก็คือว่ามันเป็น secret หนึ่งในเนี้ยมันจะมี secret อยู่หนึ่งงานผมได้ secret มาประมาณ เก้า ชิ้นงานนะครับ ออกไปหมดแล้ว แปด ชิ้นงานมันจะเหลือแค่ หนึ่ง ชิ้นงาน ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ เป็นภาพวันพีซแต่อันนี้จะเป็นแก๊งของไคโด จะเป็นแก๊งตัวโกงนะครับว่าวานุคิโนะอะไรเนี่ยแหละครับผมจำชื่อได้ไม่แม่นนะครับ ก็จะเป็นตัว